คนอื่นไปแล้วมันไม่สะใจฮะ เขาไปเป็นแบบไหนก็เรื่องเขา แต่เราก็อยากรู้ว่ามันเป็น สุดท้ายมันก็เป็นจริงๆนะ มันก็เป็นต่อหน้าต่อตาเราเหมือนกันนะ อันดับแรกมันเป็นไข่ปลาก่อน ฟองไข่ปลาจากไข่ปลาคือเส้นผมมันแตกเป็นแก้ว จากเป็นแก้วมันเป็นฟองละออง จากละอองมันแยกมาเป็นกลมๆๆๆไปเลยฮะ ถึงรู้โอ้เนี่ย เลยบางคนก็หมู่เพื่อนบ้านตาดก็นึกว่า ท่านเยื้อนเป็นพระอรหันต์เลยผมไม่ใช่ ผมไม่ใช่พระอรหันต์เอาแล้วทำไมเกศาท่านเป็นพระธาตุได้ไง เกศาเป็นพระธาตุนั้น ก็ไม่ได้เป็นพระอรหันต์นะ ก็เป็นธาตุก็เป็นธาตุมันเป็นอารมณ์ของกรรมฐาน เป็นอุทาหรณ์ว่าผู้ปฏิบัติธรรมปฏิบัติแล้วธรรมนั้นจะไปถึงที่สุดของธรรม ธรรมนั้นอยู่ตรงไหนและเดินยังไงถึงจะไปเป็นพระธาตุ เราพูดได้ เพราะเรายังไม่ตาย แต่ครูบาอาจารย์ท่านมรณภาพแล้ว ว่าจิตนั้นจะไปตรงไหนถึงเป็น ถ้าจิตถึงตรงนั้นแล้วอาตมาเคยถามหลวงปู่เทศ ตอนหลวงปู่เทศมีชีวิตอยู่นะฮะ ว่าถ้าทำที่ท่านพูดนี้ หมายความของท่านเป็นพระธาตุแน่นอนหลวงปู่เทศนะ แล้วก็หลวงปู่หลุยก็เหมือนกันหลวงปู่คำดีทำพระพ่อปู่นะเหมือนกันถ้าท่านพูดอย่างนี้ถึงแน่นอน บอกหลวงปู่เป็นถ้าเป็นธาตุแล้วทำไมไม่เป็นสักทีอ่ะ คือหนึ่ง ธรรมจิตเรามันเป็นธาตุของธรรม มันเป็นธรรมธาตุ ธรรมธาตุคือความบริสุทธิ์จนไม่มีอะไรกันอยู่แล้วฮะ ความบริสุทธิ์ของจิตมันถึงเหมือนอากาศ นะมันเหมือนเป็นอากาศนะ นั่นเป็นอากาศมาตั้งแต่เราบวชวันที่หนึ่งกับวันที่สองจนถึงปัจจุบันก็เหมือนอากาศหมด นะทั้งนั้นอะไรที่จะมากระทบกระเทือนทั้งหมดมันก็คนละเรื่องแต่ว่าอรหันต์เนี่ยไม่เคยรู้จัก โสดาบันไม่เคยรู้จัก นะเพราะไม่รู้เห็นแต่ความเป็นอิสระของจิต จิตไม่เป็นทาสของอะไรเลยฮะ มีเป็นทาสของธรรมอย่างเดียวฮะ เป็นทาสของพระธรรม พระธรรมเป็นนายชัดเจนจนพูดชัดเลยว่าเราเห็นธรรมะนะ ชัดเจนที่สุดสวยที่สุดปลงจิตปลงใจขอแต่งงานเลย แต่งงานก็มาทำซะเลยแต่งงานไม่พอจดทะเบียนสมรสเลยฮะ ถ้างั้นองค์ไหนจะศักดิ์สิทธิ์เหาะเหินเดินอากาศมุดดินไปอเมริกาไม่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้วหมดความศักดิ์สิทธิ์แล้วเพราะ เราแต่งงานกับ จดทะเบียนสมรสกับพระธรรมแล้ว ธรรมเท่านั้นน่ะ ที่จะศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในจิตใจเรา ในสุดท้ายมันก็เป็นตัวนี้เป็นก็เป็นเยอะเป็นหมื่นองค์นะฮะ เป็นหมื่นองค์ตอนนี้พระผู้ใหญ่ท่านก็เป็นห่วง ว่าให้คนนู้นคนนี้เราบอกห้ามให้ อย่าให้ เพราะถ้าให้ไปแล้ว เขาก็เจตนาดีแต่ไม่ควรให้ ก็เลยอาตมาก็เลยตั้งแต่นั้นก็เลยไม่ให้โยม บอกโยมอย่าเอาเลยไปภาวนาที่ใจเจ้าของ ดูที่ใจเจ้าของดีกว่าฮะอาตมายังดูที่ใจอาตมาเลย ถ้าดูใจเจ้าของทำให้เป็นธรรมธาตุเลยฮะ เหมือนวิธีการกำหนดจิตเนี่ยนั่นน่ะจิตตรงนี้ที่จะทำแบบไม่ไปถึงธรรมธาตุ ถ้าเราตั้งตรงนี้เสร็จเราอยู่ตรงนี้นานๆไปจิตของเราก็จะเคลื่อนละเอียดไปสู่สภาวะจิตตรงนั้นทันทีเลย นั้นจิตตรงนั้นจะไม่เกิดแล้ว เพราะไม่มีตัวเกิด ถ้าจิตจะไปที่อื่นเกิดไหมไม่รู้แต่ถ้าไปตรงนี้ไม่กลับ ถามมารู้อะไรไหมไม่รู้อะไรนะเพียงแต่เรารู้ในจิตแล้วไม่มา ไม่มาเลยมันมาไม่เป็นไม่รู้จะมาเรื่องอะไรฮะ เพราะถ้าปรุงแต่งท้าย ถ้ามีทั้งอดีตอนาคตมาแน่ แต่ถ้าจิตปัจจุบันไม่มา ไม่มา และพระอนุรุทธน่ะที่ตามหาพระพุทธเจ้าเข้าทั้งฌานทั้งญาณทั้งหมดที่พระอนุรุทธตามหาพระพุทธเจ้าไม่เจอเพราะพระพุทธเจ้าทำจิตปัจจุบัน พระอนุรุทธตามแค่ทั้งฌานทั้งญาณอรูปฌานจตุติญาณสารพัดเลยเนวสัญญาธรรมสัญญาทั้งหมดตามไปแต่พระพุทธเจ้าไม่เอาสักอย่างเลยพระอนุรุทธหาไม่เจอฮะ นั่นเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าบรรลุเป็นพระอริยเจ้าเป็นพระอรหันต์ให้เรากล่าวไว้ปัจจุบันเพราะจิตนั้นเป็นปัจจุบัน ไม่มีอดีตและอนาคตไม่มีฤทธิ์ไม่มีปาฏิหาริย์ ไม่มีอะไรทั้งนั้น เหลือแต่ความ ว่างเท่านั้นเองฮะเขาเรียกสุญญตา นั่นจิตตรงนั้นเองทั้งนั้นถึงพระบรมสารีริกธาตุพุทธเจ้าถึงอยู่อินเดียก็มาปรากฏทุกจุดที่ใครบูชา แม้แต่หนุ่มมันจะบูชาก็ถึงจะใส่ยาแก้วถ้าพุทธเจ้าจะเข้าปิดไม่อยู่ฮะเข้าได้เลยฮะ เข้าได้เลยฮะ อาตมาเคยกันแล้วอาตมาพันจนไม่รู้กี่เนี่ยเข้าไปได้จริงๆฮะ เพราะธรรมของพุทธเจ้าเป็นธรรมธาตุ มันบริสุทธิ์จนไม่มีอะไรปิดกั้นได้เลยฮะ เนี่ย มันเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นพุทธเจ้าถึงมาอยู่ที่เมืองไทยเราเยอะแยะเพราะอะไรเพราะคนไทยเราปฏิบัติ นาปฏิบัติจนนี่ไปแต่การปฏิบัติเราเห็นว่า พระพุทธเจ้ามีธาตุแต่เราต้องทำจิตใจเราให้เป็นธาตุด้วย นะถ้าจิตใจเราเป็นธาตุเมื่อไหร่นั่นแหละเราเดินตามพระพุทธเจ้าแล้ว นะทั้งนั้นเราจะไปเอากิเลสหรือจะเอาธรรมถ้าเอาธรรมะแน่นอน ไป 100% นะ ถ้าไม่ใช่เอาพระมีอิทธิฤทธิอภินิหารมาไม่เป็นแน่นอน เลยปฏิเสธเลย 1,000,000% ไม่เป็นถ้ามีฤทธิ์เป็นได้ยังไงมีฤทธิ์นะ มีตาทิพย์ก็ไม่เป็นหรอก เพราะติดตาทิพย์หูทิพย์ก็ไม่เป็นเพราะโมเตทิพย์นี่ว่าไงวะอันนี้ว่าไงเนี่ยอันนี้ว่าไงเนี่ยมันติดอย่างเงี้ยทั้งนั้นจิตต้องไม่ติดอะไรหลุดหมดเลยฮะ เหมือนที่ลักษณะที่เราเป็นนะฮะ มันหลุดอย่างนี้เลยฮะเอาง่ายๆนะฮะตอนที่วันที่สองเนี่ยมันหลุดจากก้นนี่เลยฮะ ไม่กลับเลยฮะ นั่นวันที่สองหลวงปู่บอกว่าจิตท่านถึง โลกุตระจิต เราก็ไม่เข้าใจโลกุตระจิตคือไง ท่านบอกจิตเหนือโลกมีแต่โลกุตระไม่มี เพราะยังไม่ได้อ่านหนังสือ แต่จิตเหนือโลกมีแต่โลกุตระไม่มี นั่นเป็นวันที่หลวงปู่ดูลส่งเราไปอยู่บ้านตาด ไปเอาข้อวัตรปฏิบัติหลวงปู่มั่นจากหลวงตามหาบัวแต่ทำนั้นไม่ต้องแล้ว เพราะมันหลุดเหมือนกันแล้ว ก็เราไปได้ก็สบายเลยฮะ ถามว่าเอาอะไรเพิ่มเติมไหมมันไม่เพิ่มทางนั้นฟังเทศหลวงตาทำเทศมา3 ชั่วโมงอาตมาฟังเริ่มต้นยังไงตรงกลางยังไงตรงปลายยังไง อาตมาเอาแค่3 อย่างฮะ ดูว่า สุดท้ายไปถึงไหน ถ้าเกินเราเมื่อไหร่เอา เราเอาแน่ใช่ไหมหมายความว่าหลวงตาเกินแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าสุดอยู่ตรงนั้นเอาสุดเว้ย เนี่ยโน่นฟังเทศหัวใสนะเทศแต่โง่นะมันเลือกเป็นกินนะไม่ใช่ธรรมดานะกินต้มยำเนี่ย รสแซ่บแซ่บกลมกล่อมเนี่ย มันไม่ใช่ไปฟังมั่วนะไม่เอานะเอาแค่จิ๊กๆเลยนะแค่นั้น ก็เลยตั้งแต่นั้นก็เลยว่า ถามว่า มันก็ พอตอนอยู่บ้านตาดเคยปลงสังขารทิ้งแล้วครั้งหนึ่งนะ ว่าจะไม่อยู่แล้วไปดีกว่าฮะไม่รู้อยู่ไปทำไมนะ ผมจีวรยังดีแหมพวกโยมทั้งหลายที่ตัวแสบมาก ทำให้เราไปไม่ได้ฮะ เพราะเขาบอกว่าผู้รู้แล้วนะจะเห็นแก่ตัวได้อย่างไร มีคนอื่นรอคอยอยู่บอกว่าไม่มี เราไม่เคยมีใครรอเราและเราก็ไม่มีปัญญาสอนใครด้วย ไม่จำเป็นปฏิเสธตลอดแต่เสือกไม่ตาย ไอ้เรื่องไม่ตายเนี่ยทำให้เราต้องมาเจอพวกเธอเนี่ยแหละ ถ้าวันนั้นตายแล้วก็จบแล้วสบายหายห่วงเลยล่ะเอาจริงๆสุดท้ายจริงๆก็มา นั่งคุยกันอยู่เนี่ย นะ แล้วบางคนบอกอาจารย์ยังกลัวตายไหมเขาดักยิงหลายครั้งกลัวตายไหมบอกว่าถ้าจะยิงให้ตายต้องดูคนสุดท้ายก่อน อย่าเพิ่งเห็นแก่ตัวเลย ใช่ไหมถ้าเกิดตายตอนนี้ยังไม่เจอเราเลยอย่าเพิ่งให้เขาเจอคนสุดท้ายก่อน เนี่ยนะมันเป็นอย่างนั้นนะ ถ้างั้นเรื่องจิตที่จะไปถึงที่สุดดิ่งไปเลย ตรงนั้นอะไปเลยไม่ผิดพลาดแล้ว ไม่แวะเลยฮะจิตของเราเนี่ยเข้ารูอย่างเขาสมาเนี่ยเหมือนน่ะนี่เลยฮะมาดูฝุ่นนะมันพลุดเข้าเลยนะในกระบอกเลยนะ มันเร็วมากมันหลุดเลยมาอยู่ในกระบอกตอนนี้ในกระบอกออกจากกระบอกไม่เป็นเลยเนี่ยตอนนี้ก็ออกจากกระบอกไม่ได้แล้ว ก็เลยไม่รู้ข้างนอกกระบอกมันเป็นยังไง <laughs> เนี่ยจิตของเราต้องให้ดิ่งเข้าตรงนี้แต่ถ้าดิ่งดีๆแล้วนะถ้าจิตมันจะหลุดปล่อยไปเลยนะ มันจะตายปล่อยไปเลยไม่ต้องกลัวไม่ตายเพราะอาตมาไปตายแล้วไม่ตาย อย่างนั่งคุยอยู่ฮะแต่จิตนั้นหลุดจากจิตเดิมไปสู่จิตใหม่ ไม่ใช่ว่าโยมผู้หญิงคนนี้หลุดไม่ได้ผู้ชายคนนี้หลุดไม่ได้ มันอยู่ที่วิธีการ อย่างอาตมาดำๆสืบหลุดได้ไงอ่ะ ใช่ไหมเขาดำกิเลสจะตายเมื่อสืบหลุดนะทางนั้นคนขาวๆก็หลุดหมดเลยเนี่ยมันอยู่ที่วิธีการว่าคุณจะเข้ารูได้คุณจะเข้ารูถูกไหม ถ้าคุณเข้ารูถูกหมายความว่าคุณก็จะเห็นปู ถ้าคุณหารูไม่เจอคุณก็หาปูไม่เจอ แต่ส่วนมากเราก็อยู่นอกรูนะฮะ ภาวนารูมันอยู่ตรงไหนคำหาไม่เจอเพราะรูเล็กเกินนะฮะ ถ้าเข้ารูได้ครั้งเดียวจบเลยฮะ นี่นะเพราะอาตมาไม่แวะเลยฮะ ไม่แวะเลยฮะจะไปดูมีชามมียามีนู่นโอ้ พอเราปัญญาน้อยเดินตรงดีกว่ารีบไปดีกว่า ใช่ไหมถ้าคนปัญญาเยอะยังนับชื่อ โน้นชื่อนี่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 ถ้าจิตมันตรงมันไปนี่พรุบเลยฮะ ของอาจารย์เป็นเขาเรียกว่า อาจารย์ตั้งชื่อว่าธรรมะชิงดำ ชิงดำก่อนเลยฮะตั้งตัวไม่ติดเลยฮะจะบวชแค่7 วันชิงเลย เรียบร้อยเลย เนี่ยชิงดำบางคนบอกมีวาสนาทำบุญมาเยอะหรือเปล่าไม่เคยคิด มันอยู่ที่บุญหรือกุศลไม่สำคัญมันอยู่ที่สติของเราไปจะตั้ง ถูกรูหรือเปล่า รูก็คือรูธรรมนะฮะ ถ้าเข้ารูเมื่อไหร่แน่นอนไม่ต้องกลัวถึงธรรม รูก็คือรูเดียวฮะ อารมณ์ธรรมแต่ตอนนี้เรามันมีหลายอะไรรูใช่ไหมฮะ มันก็หาเจอไม่เจอแล้ว
ที่เข้าฌานแล้วเข้าภวังค์เข้าภวังค์และเข้าฌานและเข้าวิปัสสนา
เยอะเกินไปไม่รู้จักเลยฮะ มีอย่างเดียวจับปูให้ได้ก่อนฮะแล้วคอยไปดูว่ารูเป็นยังไงฮะ ต้องจับปูก่อนเลยฮะเอาไปถึงปูก่อน ถ้าเจอปูแล้วไม่จำเป็นต้องมานับรูแล้วฮะวิธีเข้ารูก็ไม่จำเป็นต้องนับแล้วเพราะเจอปูแล้ว นั่นตรงนั้นเองฮะมันง่ายๆไม่ยากหรอก
ครับแล้วอย่างสมมติมีบางคน มีปรารถนา เป็นพระปัจเจกหรือพุทธภูมินะครับ สามารถถึงธรรมธาตุในอาจารย์ บอก
ถ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยเราก็ไม่เข้าใจฮะ ก็น่าจะมีอยู่แต่ว่า พุทธภูมิเนี่ย ก็อาตมาไม่เคยอธิษฐานนะอาตมาอธิษฐานอย่างเดียวนะอาตมานะใจดำมากนะพระพุทธเจ้ารู้ยังไงข้าพเจ้ารู้ยังไงนู่นเนี่ย ใจดำไหม ขอให้รู้แจ้งในธาตุทั้งสี่และขันธ์ทั้งห้า รู้แจ้งธาตุทั้งสี่และขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ โธ่ถ้ารู้ขนาดนี้มันจะทุกข์ทำไมเนาะนี่ดูที่อธิษฐานไม่เหมือนใครนะ แค่นี้แล้วไปเจอปั๊บเลิกอธิษฐานเลยฮะ ไม่ต้องอธิษฐานแล้วไม่รู้จะอธิษฐานโพธิสัตว์ที่ไหนหรอกเพราะไม่หวังจะเป็นพุทธเจ้าหรอก ก็แค่ว่าเป็นธาตุของพระธรรมก็พอแล้ว แค่นั้นพอ ก็หนึ่งปัญญาน้อย ปัญญาน้อยเรียนก็น้อยด้วย ใช่ไหมก็เลยไปอย่างนี้ดีกว่านะไม่จริงๆมันบังเอิญจริงๆนะ บังเอิญจริงๆพูดตรงๆเถอะอาตมาไม่ได้ตั้งใจถ้าอาตมารู้ว่าภาวนาเงี้ยอาตมาไม่นั่งหรอก <laughs> ไม่นั่งหรอก อะไรเพราะมันไปนั่งปุ๊บมันก็ดูดพลุดเข้าไปเลยอ่ะ ตายเลยฮะจิตหลุดเลยฮะ ไปถึงผู้รู้แน่วเลยอ่ะเดินก็รู้เลยก็รู้หมดเลยจึงให้หลวงปู่ดูบอกว่าหลวงปู่ ช่วยเอาพุทโธออกจากใจผมหน่อย เพราะคิดถึงคนนี้ก็ไม่ได้พุทโธมันเอาหมดเลยฮะ เพราะมันเข้ารูแล้วมันเลยเห็นแต่รูอย่างเดียวไม่เห็นใครอ่ะ ก็เลยหลวงปู่ดูบอกว่าเอาออกไม่ได้หรอกเพราะจิตท่านเข้ารูธรรมแล้ว เนี่ยมันเป็นเนี่ยชิงดำจริงๆเลยนะโอ้เลยเชื่อเลยเราถึงบอกว่าการบวชนี่มีค่ามาก ทำให้จิตเปลี่ยนได้เลยนะ จากเป็นพระขี้เหร่ไม่ขี้เหร่นะ อ๋อ แต่ เป็นพระโง่ๆแต่ก็ฉลาดได้นะเขาฉลาดดูจิตเจ้าของไง ไม่ต้องไปดูจิตคนอื่นหรอกนะมีอะไร หมดแล้วเหรอ
ค่ะอยากถามว่าผู้หญิง
ผู้หญิงนี่นะเรื่องจิตตรงนี้ไม่มีผู้หญิงและไม่มีผู้ชาย เพราะจิตตรงนี้ไม่มีเพศ เอาแค่เราเอาแค่กินน้ำเย็นเข้าไปถึงท้องถามว่ามีผู้หญิงไหม แล้วผู้ชายมีไหม เอาแค่นี้ก็รู้แล้วเอาแค่ตื้นๆทั้งนั้นอ่ะไม่มีหรอกตรงนั้นไม่มีเพศ จิตไม่มีเพศ นะไม่มีผู้หญิงไม่มีผู้ชาย เพราะมันมีแต่ธาตุรู้อย่างเดียวเพราะไม่มีเส้นผมเนี่ยผมยาวผมสั้นไม่มีจมูกไม่มีจิตตรงนี้ไม่มีจมูก ไม่มีสีเขียวสีแดงสีเหลือง ไม่มีเลยเพราะตนจิตว่าง ว่างปั๊บมันก็เป็นธรรมชาติ นะถ้างั้นผู้หญิงอย่าเสียใจนะ ผู้หญิงไปได้ผู้ชายก็ไปได้ไม่มีปัญหา
อ่าพระอาจารย์ครับแล้วสุญญตาสมาธิกับสภาวะเป็นธรรมชาตินี่มีข้อเหมือนหรือแตกต่างอะไรยังไง
คำว่าสุญญตาเคยขี่เครื่องบินไหม เครื่องบินที่บินสูงที่สุดอะ อากาศบนเครื่องบินนะนอกเครื่องบินยังไงก็อย่างนั้น เพราะมันเหนือบรรยากาศไปแล้ว จิตอย่างนั้นไม่กลับมา แต่ถ้าถึงระดับจากนี้ไป12 กิโล อันนี้เขาเรียกว่า จิตอยู่ในขันธ์ห้า มันมีการดึงดูดซึ่งกันและกันทำให้เกิดฝนฟ้าตกมามีชีวิต แต่จิตพ้นจากนั้นแล้วไม่มีชีวิต นี่เขาเรียกสุญญตา
แล้วมันมีแบบ ท่านอาจารย์มาพูดตอนสุญญตาสมาธิก็คือเป็น ความว่างของใจ มันมีข้อแตกต่างหรือว่ามัน
ก็ถ้าจิตท่านว่างจริงๆก็มันก็ต้องเป็นเหมือนที่เราพูด นะคำว่าสุญญตาคือความว่างของจิตนะ แต่บางคนเขาบอกว่าสุญญตาคือความว่างคือว่างว่างๆอย่างนี้นะฮะ อันนั้นเราวางในจิตนี้เราไม่ได้ว่างข้างนอกเนี่ย ว่างในจิตจิตในจิตมันต่างกันเด้ ก็เหมือนหลวงปู่ดูลบอกว่า จิตทรงออกนอกเป็นสมุทัย จิตเห็นจิตแจ่มแจ้งเป็นมรรคผลงานเกิดจากจิตเห็นจิตแจ่มแจ้งเป็นนิโรธคือความดับทุกข์ นั่นน่ะเป็นนิโรธคือความพ้นทุกข์คือไม่ทุกข์เพราะเหลือแต่จิตล้วนๆไม่มีทุกข์แล้ว ถ้าจิตส่งออกนอกมันเป็นสมุทัย ตัวเกิดเลยทั้งหมดแล้ว
และที่หลวงพ่อสุรินทร์หรือว่านิพพานเขาบอกนิพพานเป็นหนึ่งหลวงพ่อสุรินทร์บอกว่าที่สูงนี่หมายถึงสูงจากกิเลสแต่ว่า
ใช่ถูกต้อง
นิพพานคือที่สูงแต่ว่า
คือหนึ่งบางคนก็บอกว่า มีคนถามมาว่าหลวงปู่ดูลบอกว่า สอนภาวนาดูจิตเห็นจิตก็ทำลายจิตนะเห็นอะไรเป็นอะไรไอ้จิตที่มีกิเลสต้องทำลายอยู่แล้ว ไอ้จิตที่มีความโลภความโกรธความหลงต้องทำลายแต่จิตที่ไม่โลภไม่หลงเลยทำลายไม่ได้คุณจะเอาอะไรไปทำลายได้วะ มันทำลายไม่ได้ตรงนั้นมันทำลายไม่ได้หรอกมันไม่มีตัวทำลาย แต่ถ้ามีความโลภความโกรธความหลงทำลายได้แน่นอน ที่หมายถึงตรงนั้นไม่ใช่จิต ถึงหลวงปู่ดูลบอกว่าการปฏิบัติเพื่อไปสู่จิตอันที่กล่าวว่าจิตไม่ใช่จิตตรงนี้หมายถึงสิ่งบางสิ่งที่มีอยู่จริงคือธรรมชาติ นั้นหมายความว่าซ้อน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  มันซ้อนถ้าซ้อนไม่เป็นคุณก็ไม่ถึง เราเนี่ยรู้สึกว่าแหมหลวงปู่เป็น โอ้เป็นพี่เลี้ยงเนี่ยเขตธรรมดาที่ไหนบวชครั้งวันแรกได้ฉันก็หลวงปู่เพราะภาวนา ถ้าไม่ได้ภาวนาหลวงปู่ไม่ให้ฉันด้วยหรอก <laughs> นี่คือว่ามันซ้อนกันไปนะคือซ้อนคือความละเอียดของจิตนะ แต่การละเอียดของจิตบางคนก็บอกมีฌานมีญาณ เนวสัญญานวสัญญาคุณก็ว่ากันไปแต่เราไม่มีปัญญาไปว่าไปเลยผืด ไม่ต้องแวะหรอก เพราะก็เขียนจดหมายหลวงตามาบัวอาจารย์เขียนไม่เป็นเนาะให้หลวงเขียนว่าภาวนาเป็นนี้หลวงตาบอกว่าให้ดูหนังสือศาสนาอยู่ไหนเราก็เขียนตอบไม่ดูหนังสือเพราะผมเป็นพระที่อ่อนแอมากในหนังสือ เพราะดูหนังสือเดี๋ยวมันติดอารมณ์กับหนังสือ ท่านบอกอ้าวไม่ดูหนังสือต่อมาเพชรกวนจีไม่ดูหนังสือไม่เป็นไรเราบอกถ้าผมปฏิบัติยังไงเดี๋ยวจะไปกราบเตียงของหลวงตา เราทิ้งเวลาเดือนเดียวก็ไปหาหลวงตา ประมาณ4 โมงเย็นเอ้ามาเลย เห็นจดหมายตอบมาอย่างนี้หมายถึงยังไง บอกจิตของคุณสงบไหมครับสงบ และธาตุทั้งสี่คุณมองเห็นไหมธาตุทั้งสี่ไม่ใช่จิตครับ เอาแล้วขันธ์ห้าไม่ใช่จิตครับ เอาแล้วพระพุทธเจ้าอยู่หน้าจะถามไหม ไม่ถามได้สงสัยไหมไม่สงสัย จะไม่สงสัยไงเนาะ จะไม่สงสัยพระพุทธเจ้าก็เป็นพี่บ้าขนาดว่า มันไม่สงสัยต้องบอกว่าแล้วทำไมต้องถามเราก็ท่านอาจารย์ ก็อะไรอาจารย์ ไม่ใช่ธรรมดานะก็ดำยังอุตส่าห์ไปแกล้งดูแกล้งผู้ใหญ่อีกนะ แกล้งจริงๆนะ แกล้งถามดูแกล้งถามดูแต่เราไม่สงสัยหรอกไม่สงสัยหรอกคือให้รู้เลยว่า คือรู้ว่า ไอ้หนึ่งนะฮะขันธ์ห้าไม่ใช่จิตแน่นอน เพราะวิญญาณไม่ใช่จิตแน่นอน เพราะวิญญาณเป็นผู้นำพาเกิด จิตที่หลุดแล้วพ้นจากวิญญาณ ถึงมีชีวิตอยู่ก็ตาม ชีวิตอยู่คือตามสภาวะกรรมของสังขารร่างกายแต่ตัวจิตนั้นไม่มีกรรมแล้ว นะ มันไม่กลับมา สบาย ไม่ยากเลยครับ
ถ้านั่งสมาธิอยู่แล้วมันจะตายก็มันจะตายเลย
ไปเลย ไอ้ที่ตายตายนะดีมากเลยอ่ะมันลงลึกไปไหม ไปเลยไปเลยฮะถ้าตายเมื่อไหร่รับรองเธอเป็นคนใหม่เลยนะ เพราะถ้าตายเมื่อไหร่คือเป็นคนใหม่เพราะการภาวนาแล้วมันต้องหลุดจากอารมณ์หนึ่งไปสู่อารมณ์หนึ่งหลุดจากจิตปัจจุบันไปสู่จิตใหม่ หลุดจากเป็นปุถุชนไปเป็นอริยชนได้ ไม่ใช่ธรรมดานี่เขาเรียกหลุดนะเขาเรียกว่าเนี่ยบรรลุธรรมแต่แท้เราไม่ต้องที่ว่าหลุดแค่พอแล้วบรรลุธรรมมันยิ่งใหญ่ใครฟังคนลุก ใช่ไหม
อยากถามต่อค่ะอย่างบางทีนั่งสมาธิหรือนอนสมาธิอย่างเงี้ยบางทีอารมณ์มันเหมือนไม่รู้ว่าเรียกตกภวังค์หรือเปล่าบางทีมันหมุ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 นแบบหมุนหมุนแล้วแบบเราก็ตกใจจะแบบว่าบางทีก็ตกหลุมอย่างเงี้ย
มันมีแบบ ใช่หลุมอากาศถ้าจิตมันดิ่งอย่างนี้นะ มันจะหมุน ไปเลยฮะ
บางทีแบบตกปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วไอ้นั้นก็ตกใจบางทีหมุนแล้ว
ไม่ความไม่ยอมัตาย
ม นไปต่อไม่ได้อะค่ะ
ถึงมาพูดเพราะมันไม่ตายถ้ามันตายไม่พูดคำนี้หรอก เอามันพูดคำใหม่แน่นอนนะฮะ
มันไปต่อไม่ได้ก็พยายามมองมาแล้วมองจนเหนื่อยอะค่ะ
เอาก็จิตมันละเอียดมากเหมือน มันจะหลุดจริงๆมันตายจริงๆนะมันตายเพราะอาจารย์ตายฮะเพราะอาจารย์ช่วงนั้นอาจารย์แบบว่ามันถอนไม่ได้อะ มันดูดแล้วอาจารย์ต้องไปตายก็ตายไปเลยมีคำว่าตายก็ตายก็เลยถอนไม่ได้เพราะมันลงลึกเกินไปมันหมุนจุดๆๆดูดไปเลยฮะ เลยก็ตายถ้าไม่ตายก็ไม่ได้นั่งเนี่ย
แล้วเราจะทำยังไงต่อ
ให้ตายต่อฮะ จริงๆนะใจจิตมันไปแรงมากทุกคนพร้อมจะรู้ธรรมหมดทุกคนนะ ไม่ใช่พวกเราไม่รู้ธรรมพร้อมจะรู้ปฏิบัติแล้วจะรู้เลยนะรู้อยู่ในระยะหนึ่งต้องรู้ทุกคน แต่รู้แล้วจะเข้าหรือไม่เข้า เหมือนเจ้านี่รู้ยังไม่ยอมตาย ถ้ามันยอมตายมันก็ไม่อะไรนะ ถ้างั้นพระเขานั่งภาวนาเขากลัวตายฮะเพราะว่า ของในกุฏเยอะถ้าตายไปไม่ได้บอกใคร เอาจริงๆก็ บางคนไม่กล้านั่งฮะกลัวตายจริงๆฮะพระก็ไม่จะไม่กลัวตายนะ ที่อาจารย์ไม่กลัวตายเพราะช่วงนั้นอาจารย์เพิ่งมาบวช บวชวันนี้ก็ภาวนาวันนี้ก็เลยไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็เลยชินก่อน ก็เลยรอดตัวไป ถ้ารู้ว่าภาวนาตายเนี่ยอาจารย์ก็ไม่ภาวนาหรอก เอาจริงอ๋อ ก็เลยรีบไปก็เรียบร้อยไปก็เลยหาวิธีการว่าจิตอย่างนี้นะถึงจะไปอย่างนี้ได้นะถ้าอย่างอื่นไม่ได้แน่นอนนะ เหมือนต้นภูเขาลูกหนึ่งเราขึ้นฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่นะ แต่ก็มีสิ่งหนึ่งบนยอดเขาคือต้นโพถ้าใครถึงต้นโพผู้เขาถึงเขาจะรู้ว่าถึงหรือไม่ถึง แต่ถ้าคุณถึงแค่ครึ่งเขาเขาก็จะรู้ว่าเพราะเขาขึ้นมาก่อน ทางนั้นครูบาอาจารย์หลวงปู่ดูลไม่เคยนำจิตอาจารย์ไปก่อนเพียงแต่ถามภาวนาไงให้อาจารย์พูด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 ท่านบอกถูกต้องนะท่านไม่เคยบอกว่าจิตของคุณจะไปอย่างนั้นนั้นแปลว่าจิตต้องเป็นอย่างนั้นงั้นถ้าไปก่อนนำก่อนไม่ดี เพราะมันเสียนิสัยเฉพาะคนจำ แต่เพราะคนลืมไม่เสียนิสัยใช่ไหม คนลืมไม่ค่อยเสียนิสัยเพราะพูดอะไรก็ลืมแต่คนจำมันเสียนิสัยเพราะมันจำเลยฮะ จำเสร็จแล้วไม่ไปนะมันจำอย่างเดียวเลยฮะ เป็นเงี้ย
แต่ว่าไอ้ปฏิบัติตามที่พระอาจารย์สอนคือนั่งที่ให้ ที่อาจารย์
ดูจิตใช่ใช่ใช่ดูจิต
แปลว่าอาการต่างๆมันจะเกิดตอนที่นั่งกับตอนที่นอนแต่เดิน
บางครั้งขณะเดินธรรมดานะ มันยังได้เลย ถึงเวลานะนั่งเก้าอี้ธรรมดามันก็ดูดดื้อๆนะ ถ้างั้นมันไม่มีกำหนดเวลาเลยฮะ บางคนไปนั่ง2 ชั่วโมงไม่เป็นนะตอนเลิกนั่งไปเข้าห้องน้ำเอ้า ไปแล้วก็ไปแล้วเนี่ยไอ้จริงๆพูดตรงๆเลยนะ ถ้างั้นมันต้องพร้อมตลอดเวลานะ ก็หลวงปู่ดูลท่านไปเป็นหลวงปู่มั่นมาที่พูดถึงฟังนะท่านไปนั่งจ้องหลวงปู่มั่นจ้องไปเงี้ยจ้องหลวงปู่มั่นพอหลวงปู่มั่นหายตัวได้ใช่ไหมเพราะพระว่ากรรมฐานหายตัวได้หลวงปู่ไม่กล้ากระพริบ <laughs> แล้วจ้องจ้องไปโยโย่จิตหลวงปู่ก็เป็นหนึ่งด้วยมันเป็นหนึ่งด้วยแล้วนี่จ้องไอ้คนนี้ก็แน่วเลยก็หลวงปู่ก็ทางนี้มันชัดกว่า ทางนี้ชัดกว่าหลวงตาหลวงปู่ก็ค่อยๆหลับตาตาหลับปั๊บท่านก็ตามตรงนี้เลยจิตเขาเป็นจริงเลย ลงไปถึงธรรมเลยฮะ ทางนั้นหลวงปู่ดูหลวงปู่มั่นยกจ้องหลวงปู่ดูลเปล่าจิต เห็นธรรมเร็วเพราะจิตหลวงปู่ดูลนั้นคือจ้องจับผิดอาจารย์นะ จ้องจับผิดอาจารย์ขนาดจับผิดนะ นี่พออารมณ์เป็นหนึ่งเนี่ย เป็นหนึ่งเลยมันไปเลยฮะ ทางนั้นหลวงปู่ดูเนี่ยจะพูดจิตออกนอกไม่ได้ เพราะจิตท่านเคยแต่เข้าข้างใน ทางนั้นถ้าออกข้างนอกหลวงปู่พูดไม่เป็น หลวงปู่พูดไม่เป็นเลยเพราะจิตท่านอยู่ในรู ท่านพูดแต่รูอย่างเดียวเลย อย่างอาจารย์ก็มันก็ถูกจริตกันเนาะเพราะอยู่ในรูด้วยกันเนาะก็สบายหน่อยละนั่นนะมันเป็นอย่างนี้
ขออนุญาตแจ้งยอดนะครับ ก็ถวายปัจจัยนะครับแด่พระคุณเจ้าพระพิสารศาสนกิจเพื่อบรรชาอุปสมบทภิกษุสามเณรถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ เป็นจำนวน 50,418 บาท 75 สตางค์นะครับ ถวายส่วนองค์เป็นจำนวน 5,000 บาท ถวายพระอุปถาก 5,000 บาท ถวายเป็นค่ายานพาหนะทั้งหมด 3,000 บาทนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ได้ร่วมอนุโมทนาพร้อมกันดังๆนะครับ
อนุโมทนาสา ธุ ดีมากนี่เป็นบุญของเรานะไม่ใช่บุญอาจารย์นะ ทำทุกบาททุกตังค์นี่เป็นของเราหมด นะและอาจารย์จะพาพระไปหาพุทธเจ้า ถึงหาไม่เจอ20 องค์แต่หนึ่งองค์เจอก็คุ้ม ทางนั้นก็เลยเนี่ยก็ ถ้าเรามีโอกาสที่ดีก็หา พวกอาหารแห้งหรือค่าภัตตาหารก็ได้เพราะอาจารย์มันเข้าในนู้นเลยเนาะมันเข้าในป่าเลยอ่ะ ก็ไม่ออกมาเลยไม่ออกอ่ะ ไม่ต้องบิณฑบาตชาวบ้านเลยให้บิณฑบาตในป่าเลยนะ เพราะว่าถ้าออกแล้วมันกลัวจะมีอารมณ์ตามหมู่บ้านเห็นลูกสาวก็สวยไม่นอนคิด ก็เลยให้มันกินต้นไม้แทนซะ ให้ไปกินต้นไม้แทนเนี่ยนะเป็นเงี้ยก็เลยก็ ถ้าลองหาข้าวภัตตาหารบ้าง
ครับ
ถ้าพวกเศรษฐีก็มีนะ แต่เศรษฐีตัวจริงคือพวกเรานี่แหละ เพราะเศรษฐีไม่จริงเขาอยู่ในบ้าน ไม่มีโอกาสได้ทำบุญ โอ้ไปรษณีย์ไวรับโดยเฉพาะเลยฮะ ไว้เฉพาะโดยเฉพาะเลย ตอนนั้น
พรรับศีลรับพร
รับศีลพรแล้วจะแจกนี่แจกไงเนาะเดี๋ยวค่อยแจกเนาะเอาตอนนั้นให้พรก่อน ได้เงินไปแล้วก็ให้พรได้แล้วนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติเอจิตังปจิตังโตมังกิปเมวะสมิจตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาสพพีติโยวิวัชชันตุ สัมปโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะ อภิวาทนาสีเลสเนจังวุตาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
สาธุ สา ธุ สาธุ อนุโมทามิ